Ooh. Cause when I find when I lay low, do she that like people, yeah. But I know and bingo, ooh.
ดีว่ะ
แน่นอน
ว่าเขาน่าจะมาเช็คบ้านใหญ่ก่อน
สมาธิสมาธิสมาธิ
ถ้าเล่นเป็น
ผมจะแอบก่อน
เกิดน่าจะบนซ้ายปะ
ผม
ผม
โอ้
เกิด
เกิด
ยเกิดบ้านแดงเลยว่ะ
เกิดบ้านใหญ่นะ
เกิดบนขวา
เกิดขวาเกิดขวา
เกิดบนบนขวาเกิดบ้านใหญ่เกิดบ้านใหญ่
ผมจะเนียนไปบนซ้ายนะ
พี่จะลงไปล่างขวา
ล็อกเครื่องนะล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
จะเนียนบ้านใหญ่ก่อนนะ
เอ้ยไม่ไม่ผมผมผมไปล่างขวาเหมือนกัน
บ้านใหญ่ล็อกเครื่องครับพี่
อืม
เออไม่จะเนียนจะเนียน
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
เดอะคาวพี่เดอะคาวเดอะคาวขึ้นเนินขึ้นเนิน
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
ขึ้นเนินตรงบนขึ้นบนตรงบน
โอเคพี่ปั่นพี่ปั่นล่าง
เออ
ผมจะลากไปผมจะลากไปขวานะ
ขวาให้ พี่ปั่นอยู่ล่างขวานะเว้ย
ขวาไหน
โอเคโอเค
ปั่นปั่นปั่นกับพี่พัด
งั้นผมผมผมเข้ากลางขวาตรงแมทเทพอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวฉีกกลับไปเหมือนเดิม
มามา เออเออ
เออ
อ่าอ่าเข้าใจปะ
คือตอนนี้จะไปปั่นปั่นกลาง map นะ
วันอะไรวะไม่รู้อะสโลเนืดสโลเนืดพี่
ระวังนะระวังนิ้วแดง โอเค
ปั่นกลาง map นะปั่นกลาง map นะ
เออเออ
ปั่นอยู่ล่างขวา
เอาเลยปั่นต่อมาเลยตอนนี้
นิ่งไม่นิ่งเลยว่ะเอาไปก่อนพี่ เอ่อผมจะลากเข้าบ้านใหญ่นะ
อืมอืมสวยสวยสวยอย่างนั้นสวยเลยอย่างนั้นสวยเลย
เอาเลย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  สวยสวยสวย เปได้เปนะเติ้ลเซฟได้อยู่
เขาเขามี perk อะไรบ้างแล้วนะธานา
โอ้โหแม่งสโลชิบหายเลย
มีหัวหมูวะพี่
ไม่มีไม่มีผมผมไม่มี
ธานามีครอบเครื่องไหม
อยู่ผมบ้านใหญ่อยู่ผมบ้านใหญ่อยู่ผมบ้านใหญ่
ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน
กลายไปปั่นกับเติ้ลนะ
ผมจะลากเข้าแมทเทพเหมือนเดิมที่เดิมอ่ะ
พี่เติ้ลพี่เติ้ลอยู่ไหน
โอเคโอเค
พี่เติ้ลเอ้ยพี่เติ้ลอยู่ไหน
ปั่นอยู่ซ้ายบน แต่ว่าตรงกลางๆหน่อยนะอยู่อยู่กลางทุ่งเลยเอากลางทุ่งให้เสร็จก่อน
เฮ้ยอะไรไม่โดนเว้ยกลัวมาดิ
ได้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 
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ขวาล่างน่าเสร็จละ กำลังไปซ้ายบน
โอเค
ขัดวะไม่ทันโทษว่ะ
สวยพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กาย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 
เออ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 
ว่าว่า
กายกายกับพี่ใช่ไหมกายกับพี่ใช่ไหมไปช่วยล่ะ
ผมผมโดน
ใช่ใช่กายกาย
ใช่ใช่
ผมโดนอยู่ขวานะอยู่ขวากลางนะพี่
กับพี่พัด โอเคโอเค
แล้วเห็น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 แล้ว
กั้นหน้าต่าง
เดี๋ยวปั่นเองไปเลยกาย
มันมันไปแขวนขวาล่างพี่อยู่ขวาแขวนอยู่ขวาล่าง
โอเคโอเคโอเค
กาย standby
กายรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว
กายพี่พัด standby เลย
เขา reload
ผมกำลัง
พี่รอให้
ขวดเขา reload ขวดเขา
อ้อมไปอยู่
reload ขวดเขาจะไปทางแมทเทพปะผมมองไม่เห็นเขาแล้วอะมองไม่เห็นเขาแล้วนะ
เออ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เขาเดินเขาเขาเดินเข้ากลาง map เขาเดินเข้ากลาง
อืม
map
พี่เต้ยพี่เต้ยระวังนะผมกำลังอ้อมไป
เออเข้ามาหากู
เขายัดไกลมากเขายัดไกลมาก
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ถ่วงให้เดี๋ยวพี่ถ่วงให้
ผมดึงนะผมขอดึง
เออเออไปเลยไปเลย
ดึงได้ดึงได้อย่างนี้เขาเขาทิ้งเขาทิ้ง
ใช่กูดึงได้
เขาทิ้งเขาจะเอาโมลี่เว้ยทิ้งอย่างเงี้ย
พี่มันรีเอ่อลุมยูได้ปะ พี่พัด
พันหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันพี่พี่มาซ้ำเครื่องให้
ไม่ได้เดี๋ยวซ้ำเลยซ้ำ
พี่มาซ้ำเครื่องให้เต้ย
ไล่กูอยู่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 
ผมฮิวอยู่นะ ผมฮิวอยู่ขวาล่างนะพี่อย่าเพิ่งมาขวาล่างนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ได้หลุดแล้ว
ไอไอขวากลางอ่ะเขาไม่กระทืบไม้นะ
มาดีแล้วตอนนี้มาดีอยู่
แมทเทพ
เขาไม่ซ้ำ
เอาเลยเอาเลย
เอ่อ
เขาไม่ซ้ำ
ตรงไหนยังปั่นได้อยู่บ้างอ่ะทุกคนบอก
เอ่อเนี่ยเครื่องเครื่องนี้ก็ได้พี่เอาเครื่องกลางให้หมดก่อน
ไปนี่ไปนี่ไปโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่พัดลงลงมา
พี่พี่มาปั่นกลางด้วยพี่มาปั่นกลางด้วย
มามาปั่นสามปั่นสาม
และพี่พี่ควรตั้งเครื่องใหม่ดีวะ
ปั่น
เอาแต้มดีกว่าเนาะ
ปั่นด้วยกันดีกว่าพี่เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
มามามาปั่นด้วยกันมาปั่นด้วยกันเอา ให้ให้แต้มพี่
เอ้ยโดนเฉยเลย
ให้แต้มพี่เติ้ลหน่อย
ไม่เป็นไรพี่
ให้พี่เป็นคนไปอุ้มไหมพี่มีโบโลนะ
ได้พี่ได้
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้
ได้ได้
ใช่ใช่
แต่
ได้
ได้ได้ได้
มึงจะโดนแต่มึงจะโดนนี่นะ
ปั่นไปก่อน
เดี๋ยวผมไปไล่บล็อกอีกผมไปไล่บล็อกอีกได้
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีบล็อกได้บล็อกได้สองคน
ปั่นสามไปก่อนนะ
ปั่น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 
ปั่นอยู่ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่
เสร็จแล้วลงบ้านเล็กคนหนึ่งแล้วก็ปั่นบ้านใหญ่คนหนึ่ง
มันออกทางไหนซ้ายหรือขวา
เออมันมัน reload กดอยู่ไปซ้ายไปซ้ายกลางอยู่รถเคนแล้วนะอยู่รถเคนขึ้น
เออเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ รอเติ้ล
มามา
รถเคนขึ้นรถเคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีอะไร
ขึ้นรถเคนขึ้นรถเคน
อุ้มเลยนะ
ไล่พี่เติ้ลไล่พี่เติ้ล
ไล่ผมไล่ผม
อุ้มเลยนะ ไล่บล็อกนะอย่าลืมไล่บล็อกนะ
ได้ได้ได้มามาผมมาผมมาวิ่งไป
อยู่บ้านเล็กนะไป
ไล่บล็อก
บ้านฟ้าวิ่งไป
บ้านเล็กนะ
เลยไล่บล็อก
บ้านฟ้า
ไปบ้านเล็ก
ฮิวก่อนพี่ฮิวก่อนฮิ
บ้านใหญ่
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
วก่อนฮิวก่อน ฮิวเสร็จแล้วพี่ไปช่วยบล็อกเลยเอ่อตอนนี้กาย
ไปบ้านเล็กนะผมอยู่บ้านเล็ก
โอเคผมบล็อกล้มนะผมบล็อกล้ม
กายกายบล็อกเสร็จ
บล็อกลงบล็อกลงบล็อกลง
บล็อกลมเลยบล็อกลมเลยบล็อกลมเลย
พี่พี่
ไปไหนวะ
พี่ moonwalk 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 เขา moonwalk
พี่ไม่เข้านะพี่วิ่งตรงอย่างเดียวเออ
ได้ได้ได้วิ่งยาวๆเลย
กายอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านฟ้ากับนี่เดี๋ยวผมผมบล็อกนอนผมบล็อกนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นปั่นบ้านใหญ่ให้
ตีไกลล้มตีไกลล้มแล้ว
พี่เติ้ลอยู่บ้านฟ้าพี่เติ้ลอยู่บ้านฟ้า
เขาอยู่ไหนไกลช่วยดูหน่อย
ได้ได้ได้เขามุนเอ่อระวังนะ
ปั่นให้นะปั่นให้นะปั่นบ้านใหญ่อยู่นะ
ยายายาสวย
ฉีกออกไปเลยฉีกออกไปเลยฉีกออกไปเลย
กันหน้าต่าง
ฉีกไม่ได้พี่
ฉีกออกไปเลยเขาเห็นกูเนี่ยเขาไล่กูแล้ว เขากลับเขากลับ
ไม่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 เขารออุ้มเขารออุ้ม พี่หนีไปเลยพี่เติ้ล
มันจะหนียังไงวะ
กายลุกเองได้เปล่า
อุ้มแล้ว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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีหลุนฮุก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 
โอเคฉีกแล้วฉีกแล้ว ผมฉีกไปบนซ้ายนะพี่
เออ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 
มีลูก
ฉีกเลย
เออ
ฮุกไปปั่นไปปั่นเลยห้องวีอยู่ห้องวี
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ปั่นไม่ได้แล้วเครื่อง
ผมเจอโทเทมไฟโทเทมไฟอะไรอะ
กายกายกายรอจังหวะนะถ้าเขาไล่คนอื่นต่อกายหลุดเลยนะ
ทุกคนทุกคนโทเทมไฟอะไร
ได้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 
โทเทมไฟ rune ใช่ไหมทุกคนโทเทมไฟ rune ใช่ไหม
ลูนลูนลูน
เช็คแค่ไหน
ถอนอยู่ถอนอยู่ถอนอยู่บนซ้ายถอนอยู่บนซ้าย
รู้รู้
หิวกันนะป้าสองคนพวกมึงอ่ะ
เออ
ผมผมถอนจะเสร็จแล้ว
เติ้ลพี่อยู่ขวาบนนะพี่พัดรอปั่นล่างได้ไหมพี่
พี่ปั่นอยู่กลางแมปเนี่ยมันเดินมาหาพี่ละ
ได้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 เติ้ลเติ้ล
ผมดูเลยนะ
พี่พี่เต้ยพี่เต้ยอยู่ไหนผมมา
มาบ้านใหญ่หลุดเลยหลุดเลยหลุดเลย
พี่เต้ยอยู่ไหนพี่เต้ย
ไปแล้ว
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
รู้เรื่องผมไปอยู่ผมวิ่งไปอยู่ จะคิวผมก่อนปะหรือว่าปั่นเครื่อง
ปั่นก่อนปั่นก่อน
เฮ้ยกลับกลับมาปะเนี่ย
พี่ต้องไปบล็อกกายว่ะกลับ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 กาย
มา กลับมากลับมา
กายอยู่ไหน
เขาโมลีนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยผมล้ม
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่พัดบล็อกได้ไหมพี่ทันหรือเปล่า
กายไม่กูถามแล้วว่าอยู่ไหนไม่บอกกูไงกูไปไม่ถูก
ขอโทษขอโทษ
โดนโมลีแล้วโดนโมลีแล้ว
อุ้ยอุ้มว่ะ
อุ้ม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 พี่พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้
หรือเขาลืมว่ะ
ฮิวก่อน
เก็บสวยแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตอนนี้คือตอนนี้เราต้องปั่นกลาง
ตายแล้ว
map ไม่กลาง map ก็ล่างสุดเลย
เออแต้มแต้มเรามีแต้มแล้วนะทุกคน
พี่ควรไปช่วยอ่ะเนี่ยพี่ปั่นอยู่กลางแมปเลยเว้ย
อืม
โอเคพี่โอเคโอเค
รู้เรื่องรู้เรื่องไอ้เครื่องที่เรา
มาปั่นล่อให้กูหน่อยมาปั่นล่อให้กูหน่อย เอาคนไม่เจ็บนะ
โอเคพี่กำลังไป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 กลาง map ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะ เออเดี๋ยวพี่จะเนียนลงไปอุ้มกาย
รู้เรื่องปล่อยปล่อยปล่อยเครื่องได้เลยพี่เพราะว่ามันรุนแตกแล้ว
เติ้ลไปกลาง map กัน
เครื่องเดิมเครื่องเครื่องเครื่องเดิมอ่ะต้นเครื่องเดิมอ่ะจำได้ปะ
เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จ
รู้เรื่องรู้เรื่องเรื่องปันอยู่ปันอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
มันไปไหนวะ
ไม่เห็นเลยพี่ผมไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นไม่เห็น อยู่บนอยู่บนรถอยู่บนรถอยู่บนรถเขาจะมาไล่เราเว้ย กลับนะกลับบ้านเล็กนะกลับบ้านเล็กนะกลับบ้านเล็กไปนะ
เออ
รอรอหัวใจติดบอลโล
พี่รอโบโลพี่รอโบโลพี่รอโบโลแล้วพี่ค่อยซับ ไป
พี่เต้ยพี่เต้ย
บอลโล
โบโลติด
พี่เต้ยมามาปั่นปั่นด้วยกันมา
ติดบอลโลติด
ตรงไหนตรงไหน
ไม่แยกปั่นแยกปั่นไป ปั่นล่างไปพี่ก็จะมาปั่นบน
ผมจะวิ่งขึ้นซ้ายบนนะ
เอาเลยเอาเลยกาย
พี่บล็อกอยู่พี่ไล่บล็อกอยู่ โอเคยังตีพี่อยู่พี่จะลงให้อีกทีนึงพี่จะลงให้อีกทีนึง
ได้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 
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอ่อไอ้กายฉีกไปหาเติ้ลได้เปล่า
ผมผมมาสวมปัดบ้านเล็กอะผมมาสวมปัดบ้านเล็กอะ
ผมโดน
พี่พัดได้พี่พัด
อามาตะ
มาไล่พี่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 
อยู่เปล่า
ไล่พี่พัดไล่พี่พัดมาบ้านผมมาบ้านใหญ่
ไล่พี่ เฮ้ยแม่งมันมีปิดหน้าต่างไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้วว่ะกูพลาด
เนี่ย
มีปิดหน้าต่างมีคาสอง
ตรงอันเนี้ยนะมามาหา
อืม
นะ
กูแม่งจำไม่ได้เอง
ขอขอแต้มมิวขอแต้มมิว
โอเคโอเคเอาเลย
ผมปั่นอยู่บ้านเล็กนะน่าจะรอน่าจะรอเขาได้
เติ้ลปั่น ปั่นยาวๆปั่นยาวๆ
เออเออน่าจะรอเขาได้อยู่
ปั๊มแต้มได้เพลินๆปั๊มแต้มได้เพลินๆ
ไม่เป็นไรเฟสแรกเฟสแรก
ได้แต้มเพิ่มอยู่อะ
คือเขาน่าจะเดินไปคนหิวแป๊บนึงแป๊บนึงเขายังทรงเอาขวดอยู่เขาลงล่างเขาลงล่างไปบ้านเล็กไป
เอาไปทางไหนพี่พัด
โอเคโอเคโอเค
บ้านเล็ก
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้กายเดี๋ยวมึงไปดึงนะ
ได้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 
เข้ามาบ้านเล็กใช่ปะ
ใช่เขาเดินไปทางนั้นอ่ะ
ใช่อยู่กับผมอยู่กับผม
เติ้ลดึงไว้เติ้ลดึงไว้กายไปดึง
ไปดึงอยู่ไปดึงอยู่
พี่จะฉีกไปบ้านใหญ่นะรอ support พี่คนหนึ่งได้ปะ
มาบ้านเล็กใช้ไปยัง
ได้ได้
ใช้เลยใช้เลยไปไปเลยไปเลยมึงอ่ะ
พี่พัด ไปเลยเติ้ลไปเลย
ผมดึงแล้ว
เปแล้วนะเปแล้วนะมาบ้าน
ไปเลย
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว
เล็กเปแล้วนะ เขากลับเขากลับเขากลับ
โอเค
มาปั่นบนสองสอง
เขากลับเขากลับ
บอกพี่บอกพี่
เอากลับกลับกลับ
บอกพี่ไม่ได้กายตายกายตายกายตาย
แต้มจุกใกล้เต็มแล้วครับแต้มจุกใกล้เต็มแล้วนะ
กายหลบกายหลบกายหลบ
เออผมผมบล็อกไม่ได้นะผมบล็อกไม่ได้ผมต้องวิ่งออกต้องให้พี่เต้บล็อกเฮ้ยเขาเอาผมว่ะ
เต้ยก็ตายเหมือนกันถ้าโดนโมลี่น่ะ
อยู่ตรงรถเคน
ทุกคนตายหมดแล้วนี่
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ใช่ใช่โดนไปแล้วเออพี่พัดลงลงไปล่างเลยเหรอพี่ลงไปหาเติ้ล
เอาเป็นว่าบล็อกบล็อกบล็อกแค่เจ็บพอมามามาล่างซ้ายได้พี่ล่างซ้ายผมปั่น
หิวพี่ได้เนี่ย หิวไหม
อยู่บ้านใหญ่นะอยู่หน้าบ้านใหญ่นะ
อยู่ป่ะพี่
เออเออเออ
โอเคโอเคเล่นเลยเล่นเลยคิวพี่พัดอยู่เอาแต้มอยู่
เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปบล็อกให้เพราะว่ากูอยากได้แต้มจูเพิ่มอ่ะ
อันพี่ไปเลยเดี๋ยวปัดต่อ เดี๋ยวไม่ทัน
อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
ทันปะสวย
เฮ้ยยังก่อน
ปั่นปั่นได้เจ็ดสิบแล้วนะครับ
ขอยืนดูขอยืนดู
โอเคโอเค
ผมมาผมมาแมทเทพนะ
พี่แปดสิบ
ล้างขวาจะไปล้างขวา
เติ้ลฉีกออกมาไปรอประตูได้พี่ปั่นฟรีอยู่
โอเคประตูอยู่ไหนพี่
ผมเล่นแมทเทพนี้นะพี่
งั้นมึงเล่นนะเดี๋ยวกูยืน
โอเคโอเคเล่นเลย
หา
อยู่ใกล้
เฮ้ยแมทเทพนี้
ประตูก่อนนะเดี๋ยวพี่หาประตูก่อน
ๆมันไม่ได้มีใช้ไปแล้ว
เอามาแล้ว
โอเคประตูอยู่บ้านเล็กเลยพี่ประตูอยู่บ้านเล็กเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขายังไม่ทืบ
เขาไปไหนวะเขาดักเขาดัก
โอเคโอเคโอเค เก้าสิบนะ
เอาผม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 
ไป
อืมอืม
เก้าเก้านะเก้าเก้าแล้วนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ติดแล้วนะ
เก้าเก้าโอเค
ตีเลยตีเลยตีเลย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูบ้านเล็กอยู่ผมเปิดประตูบ้านเล็กอยู่นะ
ไอ้ไก่ไอ้ไอ้ไก่จุกแถวหน้าประตูเต้ยฮิวพี่หน่อยเอาแต้ม
โอเค อยู่กับพี่ปะ
ไม่ไม่รู้ว่าเขามีโนวันหรือเปล่านะ
อืมอืมอืม
ไม่มีไม่มีไม่มีเปิดคอมแล้ว
อืมอืมอืมรู้เรื่องรู้เรื่อง
จุกอยู่จุกอยู่
โอเค
ไปหน้าต่าง
เออเฮ้ยยังก่อนพะดุม
เออเออครบละ
เอ้ยเมาส์หลุด
เขาไม่ยอมทืบไม้อ่ะ
เปิด
ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ไปบล็อกต่อ
ประตูเปิดประตูอยู่
ไปบล็อก
อยู่อยู่แมสเดิม
เปิดประตูอยู่
เลยบล็อก
เลยพี่ทืบไม้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยหลอกหลอกหลอกทืบ
บ้านเล็กเก้าเก้าแล้วครับบ้านเล็กเก้าเก้าแล้วเดี๋ยวผมเปิดอีกประตูนึงให้ไหม
โอเคโอเคกำลังไปบ้านเล็กนะ
ยังเลย
เดี๋ยวผมเปิดอีกประตูนึงให้ไหม
ไกลอยู่ตรงไหน
ผมอ่าขวาล่าง
ประตูมีขวาล่างกับซ้ายล่างเดี๋ยวผมไปเปิดประตูขวาล่าง
มีไม้อยู่พี่ผมจะดักรูด
เต้นเดี๋ยวแต้มอยู่พี่นะพี่กำลังไปไปล่าง
ให้ด้วยไป
ไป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 บ้านเล็กดิไปบ้านเล็กดิไกล
เออได้ได้ได้แป๊บนึง
โอ้โหวิ่งอะไรของมึงวะเนี่ย
มันมันต้องเล่นก่อนวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดประตูขวาให้
กูจะล้มแทนนะเนี่ยอย่างเงี้ย
รอเปิดประตูบ้านเล็กให้รอเปิดประตูบ้านเล็กอยู่
โทษทีว่ะพี่ผมคิดว่านี่มันไม่อยู่
บ้านเล็กเก้าเก้าแล้วรอรอ
ไล่กูไล่กูมาวักกูคนหนึ่งต้นต้น
เติ้ลไปบล็อกเติ้ลเติ้ลไปบล็อก
ผมไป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 อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่แม่ทึบแล้วอยู่แม่ทึบแล้วต้น
คลิปไหนวะ
ไปทึบล่างไปทึบล่างกลาง
ล่างโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องมาเป๊ะเลยเป๊ะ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 
ประตูอยู่บ้านเล็กใช่ปะ
สวยมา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 
ย่าอยู่บ้านเล็กมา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 บ้านเล็กเปิดประตูรอ
แป๊บนึงมันหลอกมันหลอกกระทืบไม้
มันมันดักมันดักมันดัก
มาแล้ว
ล้มว่ะ
ผมบอกไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ฮิวไม่ฮิวแล้วไปบล็อก
เราอุ้มได้เราอุ้มได้ฮิวฮิวฮิว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
มันไม่โมลิ
สวย
อยู่กันก่อนมามาอยู่นอกประตูมาอยู่นอกประตูฟังฟังมาอยู่นอก
ฮิว
ไปไปบ้านเล็กไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เอามามามาบ้านฟ้าบ้านฟ้าเขายังไม่ทืบไม้
แล้วแต่ว่าพี่บวชนะ
ฮิวเต้ยก่อนเลยฮิวเต้ยก่อนเลย
เขาเอาโมลิมาแน่เลยวะ
ไม่เป็นไร
ยังเดินแถวกูนะ
ความผิดพลาดของเขาอ่ะ
เออเขาลืมจริงด้วย ไม่มีโมลิ
เออกูว่าเขาลืมแน่เลย
ไม่เป็นไรแบบ
อันนี้เขาไม่รีใช่ปะ
ไม่ดีดิดีทำพี่อะไรอะ
ไม่รีเขาลืมเอง
เรื่อง พี่
ยัดนะยัดนะยัดนะ
ขอเบิ้งหน่อยขอขอเอาขอเอาแต้ม
รอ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 
พยายามบล็อกกันนะดูดูเพื่อนนะดูเพื่อนนะออกทางเดียวกันหมดเลยจะโดนตีฟรีน่ะออกมาออกมาเร็วเร็วเร็วมันมันอยู่หน้ากูละ โยนโยนโยน
ยัดยัดสองพอไหมไม่พอบอก
อยู่หลังขวาล่างขวาล่างหลังขวากูนะหลังขวากูนะ
มามาพี่พี่พี่ต้อง พี่พี่ต้องรอบล็อกหน้าประตูอะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มามามา
มามา
คน
แล้ว
อุ้มอุ้มอุ้ม
นี่
กูไม่ได้
อุ้มไม่ได้ โอ้ยโดนดึงหลัง
โอ้โหเหี้ย
มาดึงมาดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูดูครับดูครับ
โอ้โทษเลยว่ะ
มาวาง
สวยสวยเอาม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 าฮิวกัน
อย่างนี้อย่างนี้ตายผมตายอย่างนี้ผมตาย
มามามาอยู่กันปั๊มแต้มได้ปั๊มแต้มได้ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
ถ้ายื้อได้คือผมมีลุกเองอะ ถ้ายื้อได้คือผมมีลุกเอง
ผมล้มนะผมล้มนะ ผมล้ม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  ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้แต้มไม่เป็นไรอย่างน้อยได้แต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป ดึงดึง
เฮ้ยผมลุกได้เนี่ย
ลุกเลยลุกเลยดึงยื้ออยู่ยื้ออยู่
เอาใจเย็น เออเออเออลุกเลย
โอเคโอเค
หิวพี่
ลุกเลยลุก
ลุกได้แล้ว
หิวพี่เต้ยเต้ยอยู่ไหน
เลยลุกเลย แล้วแล้วไปไปหาที่อิวที่อื่นหาที่อิวที่อื่น
อยู่บ้านเล็กเลย
เต้ยพี่อยู่หน้าประตูพี่พี่อยู่หน้าประตูเต้ย
พี่ต้องออกมาพี่อย่ามาอย่าไปหน้าประตู
นี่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  หิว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 พี่จะเอาโบโลไปช่วย
แขวนแล้วนะเขาแขวนแล้วนะเขากำลังไปนะเขา
กำลังฮิวกำลังฮิวกำลังฮิว
เออเออ
แขวนแล้วนะ
เออเออเออ
เออเออ
เขากำลังไปบ้านเล็กไม่กระทืบไม้ด้วย
พี่ผมอยู่ตรงแมทเทพซ้าย
กำลังไปบ้านเล็กกำลังตรงไปเลยเอ้ย
เขา
กลางอ่ะ
กลับมากลับมาครับกลับมา
กลับเขาเขาไม่กลับไปเขาไม่กลับไป
ขึ้นขึ้นมานิดนึงได้ไหม
เขาโซนเขาโซนเขาโซน
ต้องให้เต้ยไปต้องให้เต้ยไป
ทืบไม้ทืบไม้
เออเออ
ผมอยู่ตรงบ้านฟ้าพี่
อยู่กับผมอยู่อยู่กับผมอยู่
อยู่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 
เข้ามาเข้ามาหลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็ก
อยู่กันไปก่อนเลยอย่าง
อ่าได้ได้
พี่ต้องยัดสองพี่ฮิวผมก่อน
น้อยได้แต้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิวกันสามเลยอย่างน้อยได้แต้ม
ลุมฮิวลุมฮิวลุมฮิว
ลงฮิวลงฮิวลงฮิวก่อนลงฮิวก่อน
ต้องต้องช่วยสองอ่ะถ้าจะเอาถ้าจะเอาแต้มอีกอ่ะ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายรอหน้าประตูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พัดผมโดนให้ก่อนนะแล้วพี่พัดดึงนะ
ว่า
โอเคโอเค
พี่ไม่ไม่ฮิวผมเหรอ
ไม่ฮิวไม่ฮิวมึงรอเลย
เต้บล็อกเต้อยู่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
รอเลยรอเลยรอเลยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอเคโอเคได้ได้ได้
พี่พัดหลบก่อน
โดนตีคนหนึ่งใครโดนตีคน
หลบอยู่
ไปพี่พัดวิ่งวิ่งวิ่ง
หนึ่งด้วย
ไม่ทันว่ะ
โอ้ไม่ทันปะ
ต้องบล็อกให้พี่อ่ะพี่ถึงจะดึงได้ เฮ้ยได้อย่างนี้ได้ออกเลย
ไหน
สวย
ออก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 
ต้องออกแล้ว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 
ออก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 ตายให้
บอกให้ผมบอกให้ผมบอกให้ผมมีผมผม
ไปดีมึงก็ไปเลยกูก็บล็อกได้เหมือนกัน
เฮ้ยไม่ต้องล็อกแล้วออกแล้วเหี้ยออกเลย
โอเคโอเคโทษ
เออ ออกออกออก
เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม แต้มแต้มจุกเต็มแต้มรบกวนเต็ม
อืมอืมแต้มจูไม่เต็ม
อืม
แต้มพี่เต็มแล้วว่ะต้องออกออกเลย
อืมสองหมื่นสามคนพี่หมื่นพี่เต้ยหมื่นเก้า
ออกออกออก
เหี้ยแต้มกระจูด
สวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเป็ดอะไรวะน่ะลืมลืมให้
สองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
เป็ดสอง
พี่เต้ยดิน
สองหมื่น
ลืมให้พี่เต้ยดินว่ะโทษโทษ
หมื่นเก้า
ไม่สวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โทษเลยเหรอพี่เกมนี้ผมพลาดโคตรเยอะเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แคปรูปหน่อย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ฝากแคปรูปหน่อย
สวยแล้วสวย
ผมลืมให้พี่เต้ยดินไม่เป็นไร
แคปอะไรแคปอะไร
สบายแล้วสบายแล้ว
น่าจะน่าจะน่าจะเยอะได้เยอะพอแล้วละมั้งมั้ง
สวย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว